สวัสดีค่ะ JK Scotland ไทยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การเลือกหอพักนักเรียนไทยใน Aberdeen นะคะตามที่เราได้เมื่อวานเป็นภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งเจ้าของหอ accommodation เนี่ยเขาเป็นคน present นะคะว่าเขามีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมานำเสนอภาคภาษาไทยนะคะว่าหัวข้อที่เราใช้ในการเลือกหอพักเนี่ยเราใช้เลือกยังไงในความคิดของเรานะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไหนที่ส่งลูกเต้ามาเรียนในต่างประเทศนะคะอยากให้ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราไปเลือกหอพักนะคะว่าเราเลือกยังไงหอพัก เราพอเรารู้ว่าเราจะเรียนที่เมืองไหนแล้วเนี่ยเราก็ไปดูว่า accommodation ของแต่ละมหาลัยเป็นยังไง แล้วก็ของแต่ละของมหาลัยเสร็จ แล้วก็มีaccommodation ที่เป็น private ที่เข้าร่วมกับมหาลัยคือเป็นหอพักนักศึกษาค่ะ เราก็ไปดูว่าตรงไหนที่เหมาะกับเราบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ การเดินทางสะดวกไหมความปลอดภัย เครื่องอำนวยความสะดวกว่าเขามีอะไรให้เราบ้างนะคะ เน้นๆก่อนเราคือความปลอดภัย เพราะว่าหนึ่งเป็นผู้หญิงเนาะเป็นเด็กผู้หญิง เราก็เลยเน้นตรงนี้เป็นหลัก อาจจะต่อไปก็คือเรื่องราคานะคะ ว่าราคาที่เราไหวคือประมาณไหน แล้วก็ดูว่าที่เราเสียตังไปเยอะแล้วเนี่ยเขาให้อะไรเราบ้างนะคะ อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อวานที่เราไปดูมานะคะ อันนี้คือที่หลักๆที่เราเลือกราคาเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ 80 ยัน 150 200 ต่อ week นะคะเขาคิดเป็น week คิดเป็น week ต่อสัปดาห์เนี่ยค่ะ ราคาก็จะมีห้องที่เป็นแบบว่าห้องน้ำรวมโซนในมหาลัยเขาจะแบ่งเป็นประมาณหนึ่งกรุ๊ปเนี่ยประมาณ 10 ห้อง 8 ห้อง 7 ห้องก็มีนะคะ จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน จะอยู่ในห้องติดติดติดกันประมาณ 8 ห้อง อันนี้คือเซตที่ 1เขาก็จะมีประตูกั้นเลยนะคะ ในประมาณ 8 ห้องนี้ มีประตูเป็นของโซน 8 ห้องนี้ แล้วก็ห้องครัวรวมกันของทุกคนใน 8 ห้องนี้ มี 1 ห้องครัว มีตู้เย็น 2 ตู้ มี 2 เตา มีเตา 2 เตา แล้วก็มีเครื่องครัวในครัวก็จะมีตู้ให้เก็บของแต่ละคน ใน 8 คนที่อยู่ในโซนนี้ ก็จะมีตู้ให้มีอะไรในครัวนั่นแหละค่ะ เราจะไปเก็บในบล็อกตรงไหนของเรา เราก็ไปจัดไว้ในครัวทำอาหาร ห้องที่ติดอาหารก็จะเป็นห้องรับแขกใช้ร่วมกัน ใช้ร่วมกันช่วยกันทำความสะอาดรวมกันในตรงนี้ แล้วก็ทำอาหารทำอะไรเสร็จในตู้เย็นนั้นใน 8 คนก็ใช้ได้ 2 ตู้สำหรับหอที่เราโชว์เมื่อวานนี้นะคะ อันนี้คือมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบ แล้วในห้องเราเลือกห้องที่เป็นแบบว่ามีห้องน้ำในตัว ห้องที่มีห้องน้ำในตัวราคาค่อนข้างสูง ราคาค่อนข้างสูงเนื่องด้วยลูกเนี่ยอาบน้ำนาน แล้วก็คงจะถ้าเกิดไปใช้ห้องน้ำรวมเกรงว่าจะมีเรื่องทะเลาะกันแน่ ๆ เพราะว่าหลายคนใช้ห้องน้ำถ้าเกิดเป็นห้องน้ำรวมอาจจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องหรือสองห้องต่อเจ็ดห้องเนี่ยคือแปดห้องเนี่ยใช้ห้องน้ำสองห้องอย่างเงี้ยมันก็จะแบบก็ค่อนข้างตัวเขาเองไม่สะดวกในตรงนี้ แต่ราคาก็จะถูกลงนะคะ ราคาถูกลง มันมีแต่ที่เราเลือกอันของเมื่อวานนี้ คือนอกจากจะมีห้องครัวห้องน้ำอะไรในเซตตรงนั้นแล้ว เขาจะมีข้างนอกที่เป็นดาดฟ้าที่นั่งนั่งอ่านหนังสือพักผ่อนอะไรที่โต๊ะที่เราโชว์ตรงนั้น ที่จะเป็นส่วนที่นั่ง แล้วก็ส่วนที่ออกกำลังกาย เครื่องออกกำลังกายยิมก็ใหญ่นะคะ แต่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามีคนออกกำลังกายอยู่ ก็จะมีโต๊ะให้meeting ให้ประชุมกลุ่มประชุมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีให้ในโซนแถวออกกำลังกาย หลังจากนั้นตึกทั้งตึกที่จะเป็นตรงเครื่องคอมพิวเตอร์ ด้านล่างเห็นไหมเขามีคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ที่นี่มีให้บริการเครื่องปริ้นเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถใช้ได้ปรินเตอร์แล้วก็เครื่องในอุปกรณ์ในห้องนั้น แล้วก็จะมีโต๊ะสนุกเกอร์ เครื่องนันทนาการสันทนาการตรงนั้นนะคะ มีชุดรับแขก มีสามารถไปนั่งในนั้นได้ พูดคุยดูทีวีอะไรในห้องนั้นได้ ก็คือตึกนี้อยู่ในโซนรั้วรอบขอบชิด จะมีทางเข้าทางเดียวคือทางเข้าตรงที่ด้านหน้าแค่นั้น มีประตูเข้าออกมี Security มี card เป็นการ์ดนะคะ ไม่ใช่เป็นกุญแจ คุณจะต้องมีการ์ดเข้า คุณถึงจะเข้าได้นะคะ ในทุกโซน ในทุกโซนของตึก จะมีการ์ดให้เข้า เครื่องออกกำลังกายก็ต้องใช้การ์ด ไปห้องยิมก็ต้องใช้การ์ด แล้วก็ไปห้องอทุกห้องโซนของคุณน่ะก็จะต้องใช้การ์ดตัวนี้นะคะ แล้วก็มีโซนซักผ้า เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญใช้จากเติมเงินจากโทรศัพท์ เราก็ใช้สั่งได้ในเครื่องหยอดเหรียญนั้นนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะว่าทำไมถึงเลือกตรงนี้ ตรงอื่นมีไหม มีเยอะแยะมาก เลือกกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะคะ เลือกหอพัก คือโซนของมหากำลังกาย มีที่ปริ้นงานหรือทำงานในตรงนี้ได้ ถ้าเราวันไหนเราเดินทางไปโรงเรียนไม่ได้ไปห้องสมุดก็ใช้ตรงนี้ได้ ปริ้นได้ มีเครื่องปริ้นมีเครื่องคอมให้ใช้ได้ ถ้าของเราไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีส่วนที่ให้นั่งเล่นได้ ไม่ต้องอุดอู้อยู่ในห้อง อยากออกไปนั่งข้างนอก หรือออกไปออกกำลังกาย หรืออยากออกไปห้องที่เป็นสนุกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยทีวีข้างล่างก็มีตัวเลือกให้นะคะ จากห้องตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วออกทางออกหรืออะไรก็เป็นรั้วปิดหมด แต่ตึกเขาจะมีหลายตึกจากที่ถ่ายให้ดูนะคะ ตึกจะสวยงาม ห้องก็โอเค กว้างพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ ก็ถือว่าไม่อึดอัดนะคะ ไม่แคบจนเกินไปหนึ่งคนสำหรับที่เราอยู่เพื่อเรามาเรียนเนาะไม่ต้องเอากว้างขวางใหญ่มาก ถือว่าทุกอย่างใหม่เอี่ยมสะอาด โอเค ใช้ได้ตึกก็สะอาดนะคะ การเข้าการออกอะไรก็ควบคุม 24 ชั่วโมงก็โอเคในตรงนี้ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกตรงนี้นะคะ ลองดูนะคะ ราคาอะไรตรงนี้ไม่เกี่ยวว่าไทยเทศฝรั่งฝรั่งอะไรไม่เกี่ยวนะคะ คนไทยคนฝรั่งราคาเหมือนกันทุกคนต้องได้เช่าหอพัก ถ้าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ใกล้มหาลัยนะคะก็ต้องเช่าตรงนี้แหละค่ะ เพราะเราเมืองที่เราอยู่กับมหาลัยอยู่ไกลกันหลายร้อยไมล์นะคะ ก็เลยต้องได้เช่านะคะก็เลยต้องได้หาที่พักในที่ที่safety และปลอดภัยก็คือมาลงตัวที่ตรงนี้สำหรับเราคนไทยหรือมาจากเมืองไทยมาจากประเทศอื่นๆ ก็ลองดูนะคะว่าเป็นตัวเลือกว่าอันไหนเหมาะอันไหนถูกอันไหนแพง ตรงไหนมีอะไรการเดินทางเป็นยังไงคำนึงถึงหลายส่วนหลายอย่างมากค่ะว่าทำไมถึงเลือกตรงนี้เนาะว่าที่หลับที่นอนมันค่อนข้างจะสำคัญเนาะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาอยู่ตรงนั้น ก็นานทำพอๆกับการไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจหรือมีอะไรคำถามเกี่ยวกับการเลือกหอพักนักศึกษาก็ลองเขียนไว้ใต้คลิปนี้ดูนะคะอันนี้คือในเคสของเรานะคะสำหรับ Aberdeen อันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ